สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใช้แบบของ Daiso นะคะ ปากโค้งนะคะ ราคา 30 บาทนะคะ เขาก็จะแถมแบบมาให้ด้วยนะคะ การตัดแบบนะคะ ให้ตัดเส้นด้านนอกนะคะ ห้ามตัดเส้นด้านในนะคะ เส้นด้านในนะคะจะใช้กับผ้าใยเอสเตอร์นะคะ คนที่ใช้ผ้าใยเอสเตอร์นะคะ จะต้องทำแบบด้านนอกก่อนนะคะ พอทำแบบด้านนอกเสร็จผ้าด้านนอกเสร็จกับผ้าด้านในเสร็จนะคะ ก็ตัดเส้นด้านนอกออกได้เลยค่ะ เหลือไว้แต่เส้นด้านใน วันนี้ครูฝนไม่ใช้ผ้าใยเอสเตอร์นะคะ เพราะว่าผ้าด้านนอกมันหนาอยู่แล้วนะคะ เอาแบบมาวางบนผ้าแล้วก็เอาปากกาขีดค่ะ เราจะทำผ้าด้านนอก2ชิ้นนะคะ ผ้าซับในก็ตัด2ชิ้นเหมือนกันค่ะ อย่าลืมขีดมุมตรงปากกระเป๋านะคะ เวลาเราเย็บจะได้รู้จุดว่าที่เราจะเย็บตั้งแต่ไหนถึงไหนนะคะ ตัดผ้าเสร็จแล้วก็นำผ้า2ผืนมาประกบกันนะคะ เอาด้านนอกกับด้านนอกเข้าหากันนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ ผ้าด้านในก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วนำไปเย็บค่ะ เย็บจากมุมปากกระเป๋าด้านซ้ายไปหาด้านขวานะคะ ตรงที่มุมเราขีดไว้นะคะ ตรงก้นกระเป๋านะคะ ถ้าผ้ามันหนาเกินไปแบบนี้นะคะ เราก็ตัดออกได้นะคะ ผ้าด้านนอกนะคะ เราก็กลับด้านออกมานะคะ ส่วนผ้าซับในนะคะ ไม่ต้องกลับด้านออกมาค่ะ ต่อไปเราก็รีดตรงปากกระเป๋านะคะ ตามรอยที่เราขีดไว้นะคะ รีดปากกระเป๋าผ้าซับในแล้วก็ผ้าด้านนอกนะคะ รีดเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าซับในเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ ใส่เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ จับมุมซ้ายขวาให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เอาเข็มมาเนาไว้นะคะ เนารอบๆปากกระเป๋าทั้งหมดเลยนะคะ เนาเสร็จแล้วก็นำไปเย็บค่ะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็เลาะเส้นด้ายที่เนาออกนะคะ วิธีใส่เชือกนะคะ เชือกนี้เขาก็แถมมาด้วยนะคะ ให้เว้นจากมุมกระเป๋านะคะ 0.5 นะคะ หรือ 1 ก็ได้นะคะ เวลาเย็บก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ให้เส้นด้ายมันตรงกับเส้นด้ายที่เราเย็บจักรไว้นะคะ เราจะเย็บเชือกใส่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไปเราจะใส่กาวนะคะ เวลาหนีบนะคะ ให้หนีบเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้ผ้ารองก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้คีมหนีบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามให้คุณครูฝนด้วยนะคะ